อืม
ให้เขาถ่ายรูปให้เขาถ่ายรูป
อืม อ่า
เอาทางนู้นด้วยทางนู้นโอ้
อ่า
เดี๋ยวคนเผานำก่อน
อ่าอ่า เออ
เออเอา
เออกิฟ
เอา ฉันหนีฉันหนี ฉันหนีก่อน
มาทาง แม่แม่มาทางนี้ แม่ ยังไง
เออเอาเอา
เออเออเอา
ปุ้ยเราหนีหนีหนี
เอาเอา เออเอาอย่าไปขู่อย่าไปขู่
เออ
เอฟ ซี สิลูกเอาฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออเอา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 
เออ สนมาก เออเอาน้องนิวไปฝั่งนี้บ้างเออน้องนิวไปฝั่งนี้บ้าง ออฟเอาฝั่งนี้เอาน้องออฟน้องออฟเอา ออฟเออ เออ
ถ้าติดเราสองคนไปก็ใช้แอปพลิเคชันลบได้อนุญาต
ใช่อ่ะให้ลบเลยนะคะ
อาช่างภาพถ่ายรูปไหมเอ่ย
อ่ะ ขอช่างภาพช่างภาพหลักของเทอร์มินอลนิดนึงนะคะนี่นี่นะบูธค่ะ
อ๋อนี่นะบูธอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถือเค้กหน่อยนะฮะนะบูธ
นะบูธ อ่ะถ่ายกับน้องหน่อย
มาครับ
มาแล้วเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะจัดการใส่กล่องรอนะคะ
จ้า
เออ
อ่ะให้ให้น้าบูธถ่ายรูปน้องๆทำเค้ก
อ่ะนะบูธถ่ายรูปนะคะ
นะฮะ
อ่ะ
อ่ะโชว์ช่างภาพนิดนึง
นี่ <laughs> เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจ เออ
ฉันเห็นเค้กแล้ว
โอ้
เออน่ารับประทาน
นะ ดิฉันขอตั้งชื่อเค้กนี้ว่า
ว่า
คิดไม่ทัน
<laughs> แล้วพูดทำไมวะ
<laughs> อ่า อ่ะ
อ่ะ
เรียบร้อย
เราจะหาผู้โชคดี
น้องๆยืนรอก่อน
น้องปุ้ยเดี๋ยวน้องปุ้ยใส่กล่องให้หน่อย
ได้
มา